เขียวสีฟ้า
ดูด้วยลูก
อะชู
ชูสีฟ้า
ไหนสีฟ้าอยู่ไห
อ่ะสีฟ้า
สี
น
สีสีฟ้า
เขียว ฟ้าสีเหลือง
เออ
ส้ม
อ่ะช่วยเพื่อนดู
ส้ม
อ่ะชูชูชูให้คุณนัทดูหน่อย
หน่อย
อันไหนสีเขียว สีเขียว
เอ๊ะไหนสีฟ้า ไหนสีฟ้าน้องก้าวนะ
เขียว
อ่ะสีฟ้า สีฟ้า อันไหนสีฟ้า
สีฟ้า
อ่าเก่งมาก ต่อไปมีสีอะไรอีกลูกสีฟ้าแล้วมีสีอื่น
สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลือง
อีกไหม มีสีอะไรอีก
ไม่ใช่สีเหลือง สีเหลือง
สีเขียว
อ่าสีอะไรลูก เขีย
นี่ไง
ว
สี
อ่า ต่อไปสีอะไรคะ
เหลือง
สีเหลือง
อืม
สีอะไรอีก
สีอะไร
สีส้ม
หมดยัง สีส้มอุ้ยเก่งมากเลยนะ
สีอะไร
มีสีอะไรอีกมีสีอะไรอีก
นี่สีอะไร
สีชมพู
สีชมพูอุ้ยมีหลายสีเลยหมดยังหมดยัง
หมดแล้วครับ
สีส้ม
หมดแล้วครับ
อ๋อหมดแล้วค่ะเก่งมากเลยค่ะตบมือให้น้องก้าว
สีเขียว และสีฟ้าล่ะ
อ่า สีฟ้า อ่าตบมือหน่อย
เก่งมากเลย
แล้ววันนี้ล่ะ
ต่อไป
อืม
อ่าน้องก้าวบอกแล้วนะว่ามีสีฟ้า สีเขียวส้มสีเหลืองสีชมพูอ่ะต่อไปใครดีนะ